เตรียมตัวพบกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านจะได้ร่วมผจญภัยไปกับลูฟี่และกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง กับนิทรรศการ One Piece The Great Era of Piracy Exhibition Asia Tour เป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศจากฉากต่างๆ มากกว่า 20 ฉาก และยังมีโซนสุดพิเศษที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนอกประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ
I think Thailand is a very good market, and there is a very high demand of some entertainment activities and something like immersive experience. So if we can do a very high quality exhibition here, people will love it.
งาน One Piece ของเรานะคะอยู่ที่ Central World ชั้น 8 ค่ะและจะเปิดถึงวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ ตัวงานอีเวนต์เราเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันน่าสนใจตรงไหนนะคะ เนื่องจากว่ามันจะมี 24 ห้องทั้งหมดนะคะ แล้วแต่ละห้องเนี่ยก็แตกต่างกันไป นิทรรศการเราอะค่ะ เรารวมทั้งหมดเลยในการเอาเทคโนโลยีมานะคะ แล้วก็พวกความคิดสร้างสรรค์เข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยจริงๆแล้วอยากจะให้ทุกท่านที่มาที่ Central World หรือว่าไม่รู้จักงานนี้เราเนี่ยตอนได้ยินเราก็เชิญชวนค่ะ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สำหรับงานนิทรรศการ One Piece The Great Era of Piracy Exhibition Asia Tour ในประเทศไทย จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ศูนย์กลางของคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกเชื้อชาติ ที่ชั้น 8 โซนเซ็นทรัลเวิลด์ไลฟ์ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม แล้วมาพบกันนะคะสำหรับเหล่าแฟนๆของ One Piece และกลุ่มผู้รักการผจญภัยค่ะ